สวัสดีเพื่อนชาวโคตรสำลีทุกคนครับ วันนี้ผมก็มารีวิวน้ำยาจากทาง JUES นะครับ เป็นน้ำยาสำหรับพวก close pod system นั่นเองนะครับ ก็มาถึง อี พี ที่ สาม กันแล้วนะ เพราะว่าทั้งหมดของน้ำยาของ JUES เองเนี่ยจะมี สิบสอง กลิ่นนะครับที่ออกมาตอนนี้ ซึ่ง แปด กลิ่นที่ผ่านมาผมได้รีวิวไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือ สี่ กลิ่นนะครับ ก็จะมีหลงจิน Tea นะครับ แล้วก็ Black Ice Tobacco แล้วก็ Blueberry Tobacco แล้วก็ Coconut Latte นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะไปรีวิวตัวน้ำยาก็จะขอเกริ่นไว้ก่อนนะ น้ำยาของทาง JUES เนี่ยเขาออกแบบมานะมาสำหรับตัว close pod ของ relx ก็จะมี relx Infinity relx Phantom นะครับ แล้วก็ relx Lite นะ ที่ผมเห็นว่าหัวที่เขาออกแบบมาเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนบางคนยังนึกภาพไม่ออกว่าหัวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูก็ได้นะครับ ตอนที่แกะออกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็เครื่องเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบลักษณะประมาณนี้นะ ตัว relx Infinity นี่คือแบบที่ผมเอามาทดลองใช้นะครับ ก็จะเรียบๆแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวกลิ่นกันเลยนะครับ กลิ่นแรกที่ผมจะรีวิวนะครับ ก็เป็น Coconut Latte นั่นเองนะครับ รูปแบบกล่องก็แบบนี้นะครับ จะเขียนว่า JUES แล้วก็ Coconut Latte รูปเขาก็จะสื่อว่าเออกลิ่นจะออกไปทางประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนิโคตินตรงนี้จะเขียนไว้นะ เป็นนิก สามเปอร์เซ็นต์ ข้างหลังก็สามารถดูวันเดือนปีที่ผลิตได้ แล้วก็ขูดบาร์โค้ดเช็คได้นะครับว่าของแท้หรือเปล่านะ ตัวรายละเอียดกล่องก็จะไม่ลงลึกแล้วก็ อี พี ที่ผ่านมาเคยดูละเอียดไปแล้วนะ เพื่อนก็ลองย้อนกันไปดูได้นะครับ อันนี้เราก็จะมาเจาะจงตัวกลิ่นโดยเฉพาะเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอกล่องที่เขาซีลไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเก็บรักษาได้ดีนะครับ แกะออกมาก็จะเจอหัวน้ำยาแบบนี้นะครับ นี่เป็นสีตามกล่องเลยนะครับ ตัวตัวยางที่เขาลองมันไว้เนี่ยครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เอามาแกะลองกันเลยอ่าขอย้ำอีกทีนะครับ เครื่องที่ผมจะใช้รีวิวน้ำยานะครับ ก็จะเป็น relx Infinity นั่นเองนะครับ ก็ มาใส่ปุ๊บนี่เชื่อมต่อติดกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองดูเลยนะว่าตัวกลิ่นจะเป็นยังไงนะครับ Coconut Latte อ่าเป็นชื่อไทยของตัว Coconut Latte ก็คือเป็นกลิ่นนะครับ กาแฟมะพร้าวนั่นเองนะ ก็อืมใครไม่เคยลองกินก็อาจจะดูแปลกนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยลองกินเหมือนกัน จะเป็นการลองสูบครั้งแรกดูนะ ส่วนมากจะเคยลองแค่พวกกลิ่นกาแฟอะไรมานี้ แต่ว่าตัวกาแฟมะพร้าวยังไม่เคยลอง จะลองดูว่าความแปลกใหม่มันเป็นยังไงนะครับ อืมตัวกลิ่นนะครับ จากที่ผมลองถือว่ากลิ่นชัดมากเลยนะครับ ก็คือตัวกลิ่นเนี่ย เวลาเราสูบเข้าไปเนี่ยครับ ตัวกลิ่นของกาแฟเนี่ยจะได้กลิ่นชัดมากเลย เป็นกลิ่นอารมณ์เหมือนลาเต้หอมๆหวานๆ แล้วก็แบบนัวๆเลยนะครับ อารมณ์เหมือนกาแฟลาเต้แบบเพียวๆ ใครเคยกินลาเต้นะก็จะนึกออกว่ากลิ่นของกาแฟลาเต้นั้นเป็นยังไงนะครับ เวลาเราสูบเข้าไปเนี่ยกลิ่นประมาณนี้เลย แล้วก็ปลายของกลิ่นของตัวลาเต้ที่เขาบอกเป็น coconut ตัวมะพร้าวเนี่ย มันก็จะออกมาเวลาเราพ่นควันนะครับ มันจะละมุนอยู่ในปาก ถือว่าเป็นอารมณ์เหมือนขนมแล้วกัน เป็นลูกอมที่เป็น ลาเต้ผสมมะพร้าวอะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับถือว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดหอมหวานอารมณ์สายขนมได้เลยนะครับก็ถือว่าใครที่ชอบกลิ่นกาแฟก็ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วต่อมานะครับระดับความเย็นเนี่ยถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกาแฟมะพร้าวแบบเย็นนะครับถือว่าแบบใส่น้ำแข็งเย็นๆสูบแล้วให้ feel ความสดชื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็ความเย็นเนี่ยผมให้ระดับไปที่สามเต็มห้าแล้วกันผมรู้สึกว่าตัวนี้เย็นเหมือนอารมณ์เหมือนกาแฟเย็นเลยนะครับถือว่าดูดแล้วสดชื่นแล้วกันนะแล้วก็ในส่วนของนิโคตินนะครับที่ผมดูดมา สามสี่ คำเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะใกล้เคียงกันหมดนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นนิก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างรู้สึกได้ถึงนิโคตินแล้วก็มีความมึนมานะครับก็ถือว่าดูดไม่ต้องยาวมากไม่ต้องเยอะมากดูดพอดีก็รู้สึกว่าอิ่มแล้วครับมาจบกันไปนะครับสำหรับตัวกลิ่น coconut latte หรือหรือกาแฟมะพร้าวนั่นเองนะครับต่อไปนะเป็นกลิ่นอขอเรียงใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นไปทางโซนบุหรี่นะครับขออภัยเพื่อนด้วยต่อไปเป็นกลิ่นหลงจินทีนะครับก็เหมือนกลิ่นชาเขียวหลงจินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าทีนี้มันก็บอกอยู่แล้วนะเป็นชานะครับแล้วก็หลงจินนี่จะเป็นชาหลงจินนะครับแต่ว่าผมลองดูในทางจูแล้วเนี่ยเขาจะเขียนมาว่าชาเขียวนั่นเองนะว่าจะให้ feel มันไหนมาลองดูกันนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับนิโคติน สามเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวมาลองดูอ่าพอแกะออกมาแล้วเหมือนเดิมนะครับตัวฐานทุกอย่างเขาก็จะเป็นสีบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของกล่องนั้นเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สายตาไม่ดีนะครับลืมนะครับมันตัวนี้มันจะอาจจะเล็กไปแล้วก็เอาซองตัวนี้เอาลูกยางตัวนี้สวมใส่ก็ได้นะครับจะได้นึกออกว่าอ๋อสีนี้เป็นกลิ่นนี้นะครับประมาณนี้อ่าเดี๋ยวมาลองเลยนะครับว่าชาหลงจินจะเป็นยังไงหรือว่าชาเขียวนะครับ ตัวกลิ่นก็ยังชัดเหมือนเดิมนะครับก็คือตัวกลิ่นเนี่ยพอผมดูชื่อชาเขียวเนี่ยเพื่อนๆต้องต้องลองจับใจความดีๆนะครับคำว่าชาเขียวก็คือว่าเป็นชาเขียวเลยนะครับบางคนในสไตล์คนไทยอ่ะพอพอได้ยินคำว่าชาเขียวเราอาจจะนึกถึงชานมเอ่อตามอเมซอนหรือว่าพวกเอ่อเป็นชานมเขียวๆที่ผสมนมหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับตัวเนี้ยเนี่ย พอผมสูบแล้วเนี่ยมันเป็นชาเขียวแบบชาเขียวหวานๆที่อารมณ์เหมือนเราใส่ซองครับซองตัวชาแล้วก็มีน้ำร้อนนะครับเอาไว้ชงชาประมาณนั้นนะเป็นชาออกแนวหวานๆไปเลยนะครับตัวกลิ่นเนี่ยรู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยมันจะมีมิติเดียวนะครับตัวเนี้ย มันจะมีเวลาเราสูบปุ๊บเนี่ยเข้าปากเราปุ๊บควันมันเข้ามาเนี่ยเวลาดูดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นของตัวชาเลยนะครับตัวชาอมมันหวานเหมือนชาหวานอะไรประมาณนั้นนะเวลาพ่นออกไปเนี่ยกลิ่นของชาก็ยังเหมือนเดิมนะครับถือว่ามิติของตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาเขียวที่เป็นชาหวานเพียวๆเลยสำหรับคนที่ชอบแบบกินชาหรือว่ากลิ่นของชาหอมๆอารมณ์เหมือนอากาศหน้าหนาวเรากินชาร้อนอะไรประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็จะให้ feel แบบเอ่อ ไปดูดหน้าหนาวอากาศหนาวเออให้ feel แบบจิบชาอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นกลิ่นชาหวานนั่นเองนะครับตัวนี้ความชัดของกลิ่นก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผ่านมาสี่เต็มห้าทั้งหมดเลยนะครับโอ้ผมก็คิดว่าตัวที่อื่นอ่ะเท่ากันหมดเลยเพราะว่าทาง JUES เนี่ยค่อนข้างที่จะรักษามาตรฐานตัวเนี้ยเท่าที่ผมรีวิวมานะก็คือถึงแม้จะดูดมาหลายกลิ่นอ่ะเวลามาสูบกลิ่นใหม่ก็ยังรู้สึกว่าตัวกลิ่นเนี่ยเขาให้ความชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วต่อมานะครับความเย็นความเย็นตัวนี้ถือว่าไม่ได้เย็นแบบเย็นมากจี๊ดจ๊าดอะไรจนเกินไปแบบกลางๆผมรู้สึกว่ามันมันก็เย็นสำหรับคนที่ไม่ได้สูบเย็นอาจจะมองว่าเย็นจัดไปเลยนะครับแต่ผมเป็นคนที่สูบเย็นอยู่แล้วก็ถือว่ามันไม่ได้เย็นมากสูบได้เรื่อยๆไม่ได้จี๊ดอะไรมากมายนะครับก็ความเย็นอยู่ที่ สองจุดห้า เต็มห้าแล้วกันนะครับ ตัวนิโคตินก็เหมือนเดิมนะครับสูบไปเรื่อยก็รู้สึกมึน สี่ห้า คำรู้สึกแน่นละนะครับก็จบกันไปนะครับหนงจินทีหรือว่าชาเขียวนั่นเองนะครับต่อมานะเป็นสายยาสูบบ้างนะครับก็จะมีอยู่สองกลิ่นนะครับแต่ผมก็จะลองตัวบลูเบอรี่ tobacco ก่อนละกันคือเป็นยาสูบกลิ่นบลูเบอรี่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันแต่ว่ากลิ่นเนี้ย ผมให้พี่ลองลองแกะ test ไปก่อนละแต่ผมก็ยังไม่ได้ลอง test โดยโดยส่วนตัวเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ แกะไว้ละ ก็กลิ่นที่ยังไม่ได้แกะเลยก็อาจจะยังไม่ได้ลองกันนะครับแต่กลิ่นที่แกะแล้วเนี่ยจะลองกันหมดแล้ว นะครับว่า เออเห็นด้วยแบบนี้กันหรือเปล่านะครับก็จะลองเรียบเรียงมาพูดให้เพื่อนฟังนะว่ามันจะเป็น feel แบบไหนนะครับ ตัวยางของตัว Tobacco Blueberry เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกับตัว coconut latte เลยนะครับแต่มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับเนี่ยแต่ coconut จะเป็นสีเหมือนกาแฟเลยเข้มๆหน่อยเดี๋ยวมาลองกันนะว่าจะเป็นยังไง feel แบบยาสูบผสมบลูเบอรี่นะครับส่วนตัวผมแล้วนะก็ต้องขอเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว tobacco เนี่ยส่วนมากจะเป็นพวก tobacco pure นะที่ผมลองจะให้ feel แบบแทงคอหน่อยปลายๆแสบๆคอหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าพอมีบลูเบอรี่แล้วเนี่ยมันจะให้ feel ประมาณไหนนะครับ ผมดูดไปประมาณ สามสี่ คำนี่ผมรู้สึกว่ามันแน่นมากเลยนะครับตึงเลยนะครับ ขอดูตัวนิโคตินก่อนเลยอ่านั่นไงนะครับตัวนิโคตินของตัวยาสูบเนี่ยเอ่ออยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะมากกว่าพวกสายขนมหรือว่าสายชาเขียวพวกช็อกโกแลต coconut กาแฟหรือไม่ก็เป็นพวกสายผลไม้อะตัวนั้นจะเป็นนิโคติน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พวกยาสูบนะครับทาง JUES เนี่ยเขาเพิ่มนิโคตินมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ feel อารมณ์แบบบุหรี่แน่นๆเลยนะครับนิโคตินแบบใครที่ต้องการแบบเออชอบกลิ่นบุหรี่แน่นๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับนิกห้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะก็คืออย่างที่ได้ถ้าใครได้ดูรีวิวแล้วก็กลิ่นพวกยาสูบเนี่ยจะเป็นนิกห้านะครับ แน่นมาก อ่ะมาพูดถึงตัวกลิ่นกันเลยนะครับ ตัวกลิ่นเนี่ยอย่างที่ผมเคยเกริ่นนำไปแล้วนะครับ ตัวยาสูบส่วนมากเนี่ยเท่าที่ผมลองมาอย่างที่ผมบอกก็คือเวลาสูบเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแทงคอเวลาเราซีดลงปอดอ่าแต่ตัวเนี้ยผมมองว่าการที่เขาใส่ตัวบลูเบอร์รี่เข้ามาเนี่ยมันลดอาการแทงคอได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือกลิ่นของเขาเนี่ยเวลาสูบเข้าไปเนี่ยผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นตัวยาสูบที่ชัดมากนะครับถือว่าตัวยาสูบเนี่ยเป็นกลิ่นนำเลย เวลาเราซีดเนี่ยกลิ่นบลูเบอร์รี่มันจะออกมา ถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นบลูเบอร์รี่มันมีแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยก็ถือว่าไม่ได้เยอะก็มองว่าการที่เขาบลูเบอร์รี่เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นตัวตัดการแทงคอหรือว่าตัดอาการเลี่ยนไปเลยนะครับถือว่าเอ่อกลิ่นยาสูบบลูเบอร์รี่เนี่ยมันทำให้เราสูบง่ายขึ้นสูบแล้วสามารถสูบได้ตลอดไม่รู้สึกว่าแทงคอหรือว่าเลี่ยนแบบต้องพักเงี้ยสามารถสูบได้เรื่อยๆเลยนะครับความชัดของกลิ่นก็เหมือนเดิมนะครับสี่เต็มห้าถือว่ารักษามาตรฐานได้เหมือนเดิมตัวนิโคติน ห้าเปอร์เซ็นต์ สูบไป สองสาม คำผมสัมผัสได้เลยว่าแม่งแม่นและแบบมันอึบคอเลยแบบพอเวลาเราซีดปุ๊บมันมันมึนเลยนะครับถือว่าโอ้โหใครที่ชอบนิโคตินเยอะแล้วก็อยากได้แบบความแน่นนิโคตินแน่นๆนะครับก็สายยาสูบผมว่ามาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกลิ่นต่อไปกันเลยนะเป็น Black Ice Tobacco นะครับก็คือยาสูบเย็นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามองไป Ice Tobacco ก็รู้แล้วว่าเย็นแต่ว่า Black Ice ผมก็ไม่รู้ว่าคำว่า Black นี่มันมัน Black Ice มันหมายความว่าไงก็ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นขออภัยด้วยอ่ะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองเลยลองมาแกะลองพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็นิก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปอ่าลูกยางรองของตัวยาสูบเย็นก็จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองมาพร้อมกันนะว่าจะเป็นยังไง feel ของยาสูบเย็น อื้อหือความแน่นของนิโคตินนี่ถือแบบผมสูบแล้วมันมึนจริงๆนะครับถือว่าแบบโอ้โหใครคอแบบชอบนิโคตินแรงๆอยากได้แน่นๆนะประหยัดประหยัดหน่อยผมแบบถือว่าค่อนข้างโอเคเลยมันมึนจริงๆนะครับอ่ะมาพูดถึงตัวกลิ่นนะครับตัวกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าทางโทนกลิ่นอ่ะมันจะออกไปทางแบบกลิ่นยาสูบยาสูบแบบเพียวๆเลยนะครับไม่ได้มีกลิ่นอะไรมาแทรกเลยก็จะบอกว่าไงดีอ่ะมันเป็นกลิ่นของใบยาสูบเลยนะครับแต่เป็นอารมณ์เหมือนยาสูบเย็นไม่ใช่ยาสูบร้อนนะครับก็เรื่องกลิ่นก็มันไม่มีอะไรเยอะนะก็เป็นกลิ่นยาสูบนั่นเองของตัวนี้นะครับแล้วก็เรื่องนิโคตินก็ยัง สามสี่ คำรู้สึกว่าแน่นและมึนแล้วครับตอนนี้ผมตื้อแล้ว <laughs> แล้วก็ในส่วนของความเย็นนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมจะลืมบอกเพื่อนไปนะครับก็ความเย็นเนี่ยผมลองเปรียบเทียบระหว่างกลิ่นบลูเบอร์รี่ Tobacco กับตัว Black Ice Tobacco เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้เย็นมากอะไรจนเกินไปนะระดับความเย็นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เต็มห้าละกันสำหรับตัวผมเองที่ผมลองนะพวกในโซนผลไม้ที่เคยรีวิวที่ผ่านมากับตัวสองตัวเนี้ยรู้สึกว่าความเย็นมันจะเยอะกว่าถือว่าเป็นแนวยาสูบที่ไม่ได้มีความเย็นอะไรมากนักละกันนะครับเน้นไปทางนิโคตินนะครับแล้วก็กลิ่นยาสูบแต่ว่าเท่าที่ลองมาแล้วอาการแทงคอของจูนะครับที่เขาทำออกมามันรู้สึกว่าไม่ได้แทงคอสามารถดูดแบบลื่นไหลได้เลยก็มาถึงสรุปนะครับ จะรวมที่ผ่านมาด้วยแล้วกันนะครับก็คือสรุปหัวน้ำยาจูนะครับก็คือตัวกลิ่นเนี่ยเขาทำมาได้ค่อนข้างชัดเลยเท่าที่ผมลองมาเนี่ยสิบสองกลิ่นเนี่ยกลิ่นถือว่าค่อนข้างรักษามาตรฐานได้ลงตัวนะครับสำหรับใครที่ชอบกลิ่นชัดๆเนี่ยผมมองว่าทางจูเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนิโคตินนะค่อนข้างชัดเจนตัวที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถดูดได้เรื่อยๆส่วนตัวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นยาสูบเนี่ยดูดนิดเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมึนแล้วนะครับแล้วก็ตัวควันเนี่ยหัวน้ำยาเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ soft ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะถือว่าน้อยกว่าตัวบุหรี่อีกก็คือลดการรบกวนของตัวควันสำหรับคนรอบข้างละกันนะครับแล้วก็ตัวความเย็นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทิ้งห่างกันมากจนเกินไปนะมันถือว่าสายผลไม้ก็เป็นความเย็นของโซนผลไม้แล้วก็โซนที่ให้ความสดชื่นหรือว่ากลิ่นที่เอ่ออย่างตัวชาเขียวแล้วก็ตัวโคโคนัทลาเต้เนี่ยเอ่อมันก็ให้ความเย็นที่ค่อนข้างพอเหมาะแล้วก็พอดีถือว่าเป็นตัวกลิ่นแล้วก็ตัวความเย็นผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับคนไทยได้ดีนะเพราะว่าโซนอากาศของเราเป็นโซนร้อนนะความเย็นที่เขาให้มาก็ถือว่าเวลาสูบแล้วเราสดชื่นได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางจูด้วยแล้วกันนะที่ส่งน้ำยาที่ถือว่ามีคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งมาให้ผมรีวิวนั่นเองนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับน้ำยาจูก็จะสามารถใช้กับตัว Relax Infinity Relax Phantom แล้วก็ Relax Light แล้วก็ตัวต่างๆที่ใช้หัวรูปแบบเดียวกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะถ้าผมรีวิวผิดพลาดประการใดหรือว่าตรงตรงไหนขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจตัวน้ำยาจูนะผมจะแปะลิงก์ทางไลน์ของ JUES THAILAND ไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ